รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพ นำเสนอโดย แอปโก้ เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อม และทำร้ายตัวเอง ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดี และปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติ กลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
เรื่องของโรคเบาหวานค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นโรคที่เวลาเป็นแผลเนี่ยจะหายช้ามากเลยค่ะหรือในบางเคสเนี่ยถึงขนาดที่ว่าแผลเน่าแผลติดเชื้อต้องตัดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกรณีนั้นนี่คือ
อือฮึ ต้องตัด อืม อืม ก็เพราะว่ารักษา รักษาแผลไม่หาย แล้วมันก็ลามไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่แผลไม่หายก็เพราะติดเชื้อ แล้วเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อที่ดื้อยา นะฮะ แล้วเชื้อดื้อยามันไม่เพียงแต่ว่ามันจัดการด้วยยาปฏิชีวะราคาแพงๆ ก็ยังไม่ได้ แถมมันยังเป็นเชื้อ เป็น เป็นเชื้อที่อยู่ในเลือดของคนที่มีน้ำ มีเลือดหวาน
อืม
เชื้อมันชอบของหวาน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเจริญเติบโตเร็วมากนะ
ค่ะ
วิธีการที่เราจะจัดการกับอาการเหล่านี้เราสามารถทำได้ โดยการหนึ่งลดน้ำตาลในเลือดนะครับ สองแล้วก็ ใช้ไปฆ่าเชื้อด้วยด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันของเรา
ค่ะ
เรามีวิธีการขั้นตอนที่เราจะสามารถทำตรงนั้นได้ แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานไม่เยอะนะแล้วก็กลัวว่ามันจะลามปามไปเรื่อยๆเราก็มีสูตรที่เราทำขึ้นมาพิเศษทำเป็นครีมสำหรับทาภายนอกได้นะครับแล้วก็จะเราจะเห็นชัดเจนเลยแผลที่ลึกๆลงไปเนี่ยฮะมันจะเรียกเนื้อขึ้นมาได้ทันที
อืมค่ะ หมายถึง ทาตอนที่แผลแบบว่าเป็นแผลสดๆเลยเหรอคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับแล้วแผลจะหายเร็วมากครับ
อ๋อค่ะ
ก็ป้องกันไม่ให้มีการตัด อวัยวะตัดนิ้วตัดแขนตัดขาได้ครับ
อืม ค่ะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจารย์
ครับ
น่ากลัวมากๆเลยก็
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นเราถือว่าเราโชคดีที่เราค้นพบนวัตกรรม
อืม
ความมหัศจรรย์ของสารที่อยู่ในมังคุด
ค่ะ
จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในมังคุดที่เราพูดกันมาตั้งแต่เทปแรกจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยความมหัศจรรย์ทั้งหลายเกิดขึ้นจากมังคุดลูกเดียว
อืม
นะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการภูมิสมดุลค่ะซึ่งวันนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอีกเช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ด้วยนะคะแล้วก็เนื่องจากการใช้ชีวิตนะคะอาหารการกินหรือว่าการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะในยุคปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องของโรคเบาหวานนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีคำตอบนะคะจากท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรากันอีกเช่นเคยแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะมาพบกับอาจารย์พิเชษฐ์และคุณหมอ สามารถมาได้ในวันจันทร์และวันพุธ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ บิม Healthcare Center อาคาร เอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ถนนรัชดาภิเษก แล้วก็ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ห้างสรรพสินค้า เอสพลานาด รัชดาภิเษก ชั้น สาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ปลาก็นั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีจ้าปลา
เมื่อสักครู่ที่ปลาเกริ่นไปแล้วนะคะเรื่องของโรคเบาหวานค่ะอาจารย์ในปัจจุบันนี่มีคนเป็นเยอะมากๆเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะเนาะเพราะปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
คนใช้ชีวิตแบบ กับฟาสต์ฟู้ดค่อนข้างเยอะ
อาหารใช่ไหมคะ
แล้วเวลาตบด้วยฟาสต์ฟู้ดมันจะตบด้วยเครื่องดื่ม
อืม
นะเครื่องดื่มน้ำหวาน
มีคนที่เป็นเบาหวานเพราะว่าเครื่องดื่ม น้ำอัดลม
เยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมคะ
เยอะมากแล้วจะปัจจุบันนั้นก็พบว่าในสมณเพศพระ
ค่ะ
พระก็มีคนไปถวายน้ำหวานกันเยอะมาก
เป็นเบาหวาน อืมค่ะ
แล้วท่านก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะก็ดื่มแล้วก็เป็นเบาหวานกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกที
ค่ะ อืมค่ะ
โดยที่ไม่เข้าใจว่า น้ำอัดลมแต่ละกระป๋องเนี่ยมันเต็มไปด้วยน้ำตาลเป็นสิบสิบกรัมทีเดียว
น้ำตาล น้ำตาลเยอะมาก
นะครับ หลายๆช้อน ห้าหกช้อนทีเดียวนะครับ
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคนที่ ใช้ ชีวิตแบบนี้ย่อมในที่สุดจะค่อยๆเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
คือสาเหตุหลักๆก็คือเรื่องการรับประทานอาหารแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่อาหารที่หวาน
หวาน
แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในเลือดนะครับ
อืม
อันนี้เกิดเกิดขึ้นจากการที่เราบริโภคอาหารที่มันหวาน
ค่ะ
แต่อาการเบาหวานอีกอาการหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานปู่ย่าตายายเป็นเบาหวานเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองซึ่งถ่ายทอดมาถึงตัวเรา
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทานหวานเราก็มีโอกาสที่จะเป็นได้
ใช่ครับก็สาเหตุเนื่องจากว่าในร่างกายของเรามีอินซูลินน้อยเกินไป
อืม
การที่มีอินซูลินน้อยเกินไปก็เนื่องจากว่าตับอ่อนมันหลั่งมาน้อยอืม
ค่ะ
มาหลั่งมาน้อยก็เอ่อทำไมถึงหลั่งน้อยก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตับอ่อนมันทำงานไม่เต็มที่เบต้าเซลล์ในตับอ่อนมันก็เลยไม่ได้ค่อยทำงานเมื่ออินซูลินหลั่งออกมาน้อยในเลือดของเรามีอินซูลินน้อยอินซูลินคือตัวที่พาน้ำตาลในเลือดเนี่ยไปป้อนในเซลล์ต่างๆของร่างกาย
อืม อืม
อินซูลินเป็นตัวที่ทำให้มีพลังงานนะ
ค่ะ
จากการที่เอาน้ำตาลเนี่ยไปป้อนให้เซลล์ต่างๆในร่างกายให้มีพลังงานเกิดขึ้นนะครับถ้ามีอินซูลินน้อย
อืม อ๋อ น้อย
น้ำตาลในเลือดก็จะมีเยอะเพราะว่าไม่มีการพาน้ำตาลไปป้อนเซลล์
ค่ะ อืม
น้ำตาลในเลือดก็จะสูงในที่สุดก็เป็นเบาหวานนะครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะคะอาจารย์ รักษาหายได้ไหมคะโรคเบาหวาน หรือว่ามันจะต้องเป็นไปตลอดชีวิตเลย
คือถ้าหากก็เกิดขึ้นจากการตามใจปากกินน้ำตาลเยอะกินพวกแป้งเยอะซึ่งในที่สุดในที่สุดเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหรือไม่ดูแลการอาหารการกินของเราเท่าที่ควรมันก็จะเป็นเบาหวานด้วยตัวเองอาจจะไม่ใช่ไม่ต้องไปโทษคุณพ่อคุณแม่เลยเป็นเพราะนิสัยตัวเราเองนั่นแหละ
ค่ะ อืม
อาการเหล่านี้มันหายได้นะครับหายได้เนื่องจาก
ค่ะ ก็คือต้องควบคุม
ก็ควบคุมปรับนิสัยการกินและออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะลดน้ำตาลในเลือดของเราลงไปได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราเมื่อกี้เราบอกว่าเบาหวานเมื่อกี้ที่ปลาบอกเป็นกรรมพันธุ์นะครับถ้าหากว่ามันเป็นกรรมพันธุ์แล้วการรักษามันก็รักษาไม่หายหรอก
ค่ะ อืม
เราก็ได้แต่ควบคุมมันแค่นั้นเองนะครับอีกครั้งหนึ่งเบาหวานก็เนื่องจากว่าเราฉี่ออกมาเบาออกมาแล้วหวาน
ค่ะ ค่ะก็คือ
ก็แน่นอนนะเพราะว่าความหวานในเลือดของเรา
น้ำตาลเราสูงอืม
เราสูงนะครับ คนที่มีปัญหาเบาหวานเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าตับอ่อนมันทำงานไม่ดีมันก็หลั่งอินซูลินได้ไม่มาก
ค่ะ
เมื่อหลั่งอินซูลินได้ไม่มากมันก็ไม่มีตัวพาน้ำตาลจากเลือดไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงก็เลยเป็นเบาหวาน
อืม
นะครับอันที่สองก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะมีอินซูลินมากอยู่แล้วนะแต่อินซูลินทำงานไม่ได้
อืม
อินซูลินพาน้ำตาลไปแต่เคาะประตูเซลล์แล้วเซลล์ไม่ยอมเปิด เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน
อืม
เพราะฉะนั้นอินซูลินก็ไม่สามารถเอาน้ำตาลป้อนเข้าไปในเซลล์ได้ กรณีนี้คือการดื้อต่ออินซูลิน กรณีนี้น้ำตาลในเลือดก็ยังสูงอยู่
อืม
เป็นภาวะน้ำตาลในเลือดสูง เบาหวานประเภทที่สอง
อืม
ซึ่งเกิดขึ้นจากการดื้อต่ออินซูลิน
อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะอาจารย์ประเภทที่สอง
เป็นทั้งกรรมพันธุ์ด้วยได้ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็ทั้งทั้งสองสองสองอาการเนี่ยเป็นเป็นเป็นกรรมพันธุ์ได้นะครับ
ทั้งสอง อ๋อ กรรมพันธุ์
ทีนี้ทั้งสองอาการเนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมได้เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นจากการแพ้ภูมิตัวเอง นะอาการเบาหวานคืออาการแพ้ภูมิตัวเอง
อ๋อค่ะ
นะครับ หลายๆคนบอกว่าเออสงสัยเป็นคนอ่อนแอ จริงๆการแพ้ภูมิตัวเองแสดงว่าร่างกายเรามีภูมิดีนะ
คือภูมิมากเกินไปเหรอคะอ๋อ
ภูมิมากเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเอง
ค่ะ
ถ้าเราจะปลอบใจตัวเองหน่อยเออเราเป็นเบาหวานเป็นเมื่อเราแข็งแรงเออ
เราแข็งแรงอืม
แต่ไม่จริงไม่จริง
ค่ะ
เพราะเวลาเป็นโรคมันจะมาเป็นชุดเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปการแพ้ภูมิตัวเองเลย
อืม คือคนที่เป็นเบาหวานก็คือจะมีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก็มีมันจะมาเป็นชุดอะนะเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงเลือดมันข้น
อืม
ความหนืดจะสูงคอเลสเตอรอลก็จะเยอะความดันก็สูงอย่าเป็นเลยดีกว่า
อืม อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้ก็มาดูต้นเหตุของมันนะครับ สาเหตุที่เรามีอาการเบาหวานนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากสารสองตัว ในเลือดของเรามีสูงมากก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมา สารสองตัวเนี้ย มันทำให้ เกิดการหลั่งอินซูลินน้อยลงได้ถ้าเรามีมากเพราะมันไปโจมตีตับอ่อน ไปโจมตีตับอ่อนตับอ่อนก็ไม่ทำงานดีเท่าที่ควรหลั่งอินซูลินน้อยลง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีตัวพาเลือด พาน้ำตาลจากเลือดไปเลี้ยงเซลล์ ในเลือดก็จะมีน้ำตาลเยอะ ในขณะเดียวกันไอสารสองตัวเนี้ยเวลามันมีมาก มันก็เกิด ภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม
เป็นต้นเหตุของการดื้อต่ออินซูลินด้วย เมื่อเรารู้ว่า ทั้งสารสองตัวเป็นต้นเหตุของเบาหวานทั้งประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สอง
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราต้องการลดเบาหวานเราทำอะไร เราก็ต้องลดสารสองตัวนี้ลงมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าไอสารสองตัวเนี้ยมันหลั่งมาจากเม็ดเลือดขาวแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่ไปคุยกับเม็ดเลือดขาวว่าเออหลั่งให้มันน้อยลงนะ
อืม
นะครับซึ่งเราก็ทำตรงนั้นได้โดยการใช้ การปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล มันมีภูมิคุ้มกันเยอะไปก็หลั่งให้มันน้อยลง
อืม
เราก็ทำได้โดยการใช้แคปซูลที่เราพัฒนาเพื่อการนี้
ค่ะ
ก็คือใช้สารผสมของ สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
สารสกัดจากธรรมชาติห้าชนิดนี้เลย
สูตรพิเศษ ใช่ทำชนิดเราไปดูว่าว่าสารเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันหลั่งมากขึ้นน้อยลงยังไงนะครับเรามาดูกันตรงนี้นะครับ
อืมค่ะ
สารสองตัวที่เราพูดถึงคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมา
ค่ะ
สารสองตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีตับอ่อนทำลายตับอ่อนแล้วก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินได้ อีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ได้พูดถึงคืออินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ด
ค่ะ
สารตัวนี้ก็หลั่งมาจากเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด
อืม
มันเป็นตัวที่ทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อกี้เราบอกว่าเบาหวานคืออาการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม เกิดจากการแพ้ภูมิ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ในผู้ป่วยเบาหวานเขาจะมีเยอะมีสูงผิดปกติ
อืม ค่ะ
หน้าที่ของเราก็นอกจากลดสารสองตัวนั้นลงมาแล้ว ตัวที่สามก็ต้องลดลงไปด้วย
ก็คือลดด้วยอืม
นะครับ โอเคเราทำแคปซูลสูตรของเราแล้ว ทดสอบกับอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะเปรียบเทียบกันกับคนที่กินแคปซูลแป้ง เอาเริ่มจากคนที่กินแคปซูลแป้งก่อนแล้วกัน แป้งนี้ก็คือใช้แป้งข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
ก็คือมันไม่ควรจะทำอะไรกับร่างกาย
อืม
แล้ววัดสารที่มีปัญหาเนี่ยเจ้าปัญหาเนี่ย
ค่ะ
เปรียบเทียบดูนะครับ เป็นมาตรฐานมานะครับ ตัวแรก ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาตัวที่สอง และตัวที่สามคืออินเตอร์ลิวคินสิบเจ็ด
ค่ะ
นี่คือระดับที่ควรจะเป็นนะครับ แล้วเราก็ให้อีกกลุ่มหนึ่งกินแคปซูลของเรา
ค่ะ
สี ฟ้าเข้มหน่อยนะครับ
น้ำเงิน ค่ะ
หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีฤทธิ์มีเดชของแคปซูลของเรา สารที่หลั่งออกมาควรจะเท่าๆกัน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเราให้ใช้ออกมานะตัวแรกลดเหลือืเหลือ
อ ม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบสอง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และตัวที่สามเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
นี่คือต้นเหตุของเบาหวานลดลงไป
ก็คือลดสาร สาร สาม ตัวนี้ลงหมดเลย ทุกตัวเลย
ใช่ครับ และนี่คือ
อืม
คำตอบนะครับคำตอบ
อืมค่ะ
ทีนี้รายละเอียดต่อไปเราจะเบรกซะก่อนใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังกันต่อนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของปัญหาโรคเบาหวานยังไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วก็โรคที่เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆด้วยนะคะ งานวิจัยของอาจารย์ช่วยดูแลได้ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะมาพบกับอาจารย์พิเชษฐ์และคุณหมอ สามารถมาได้ในวันจันทร์และวันพุธ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ บิม Health Center อาคาร เอ เอ Capital Center ชั้น สามสิบ ถนนรัชดาภิเษก แล้วก็ในวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ห้างสรรพสินค้า เอสพลานาด รัชดาภิเษก ชั้น สาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเบรกที่แล้วนะคะ เราได้ทราบถึงงานวิจัยของอาจารย์กับการดูแลเรื่องของโรคเบาหวานแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาถามอาจารย์นิดนึงค่ะว่าในปัจจุบันการดูแลการรักษาของแพทย์อะค่ะกับโรคเบาหวานเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ ก็ด้วยสาเหตุที่เรามีน้ำตาลเยอะ แพทย์กระแสหลักก็จะใช้ยา ที่ไปลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับซึ่งมันก็ได้ผลน่ะมันก็ลดน้ำตาลลงได้ความจริง
ค่ะ ค่ะที่เราเรียกกันปกติก็คือยาเบาหวานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าของเหล่านี้พอกินไประยะหนึ่งเราก็พบว่ามันต้องกินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันต้องถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไต
ใช่ อืม
ตับก็จะเสื่อมไตก็จะวาย
อืม
แล้วในที่สุดพอไตวายมันก็ทำให้ตายไวนะครับ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้คนเป็นปัญหาต่อเบาหวานเนี่ยก็เกิดขึ้นเสียชีวิตก็เนื่องจากไตวายนี่แหละนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบอย่างนี้หาวิธีการอื่นดีไหมนะฮะ
ลดยาเบาหวานได้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไหม เอ่อเมื่อกี้เราพูดถึงวิธีการของเราก็คือ หันกลับไปสู่การสร้างธรรมชาติของเราให้กลับสู่สภาพปกติ
อืม
เนื่องจากเรามีอาการแพ้ภูมิตัวเองมากไปจากการหลั่งสารเยอะเกินไป
อืม
เราก็ไปสั่งให้ร่างกายของเราทำปกติ คือทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่มีปัญหาให้มันลดลง เราก็ทำโดยการใช้สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกสูตรที่เราทานเข้าไปแล้วก็ลดสารสามตัวที่เป็นต้นเหตุของปัญหาลงไปได้อย่างชัดเจนเช่นนี้
ค่ะ
ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมา และก็อินเตอร์ลิวคินสิบเจ็ด สารทั้งสามเนี่ย คือสารที่ดีสำหรับร่างกายเมื่อกี้เรากบเกินบอกว่าคนเป็นเบาหวานนี่ไม่ใช่อ่อนแอนะ
อืม เป็นคนแข็งแรง
แข็งแรงในเชิงภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
สารสามตัวมันหลั่งเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดมันลงมานะครับ การที่มันลดลงมาเช่นนี้เราก็กลับสู่สภาพปกติได้ในขณะที่เรามีสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรามากเกินไป นอกจากเป็นเบาหวานแล้ว
ค่ะ
อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆมันก็ยังก็ยังมีอีกนะครับอย่างเช่น
ก็ยังมีใช่ไหมคะอาจารย์ อืม
อาการของ เอส แอล อี
อืม
เรารู้จักเอส แอล อีอาการ
เอสแอลอี คือแพ้ภูมิตัวเอง
อาการของพุ่มพวงอาการของพุ่มพวงนั่นเองนะ
อ๋อ ค่ะ
ผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษโรคสันนิบาตแผลในปากตับแข็งหอบหืดเหล่านี้คืออาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้น
อืม ค่ะ อืม ก็คือสาร สาม ตัวที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้มากเกินไปใช่ไหมคะอาจารย์
สารสองในสามตัวที่พูดถึงเหมือนกับเบาหวานเนี่ยมากเกินไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะ แต่ถ้าเราต้องการลดอาการแพ้ภูมิตัวเองที่ต่างจากเบาหวานอย่างนี้นิดนึง
ค่ะ
เราก็ต้องลดสารอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือลด interleukin หก นะ ลด interleukin หก เราก็มีแคปซูลอีกแคปซูลหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะใช้แล้ว มันจะลดลง
เป็นอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกสูตรหนึ่งนะฮะลดลงเหลือ
อ๋อ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอาการ
อืม
เอส แอล อี อาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงได้อย่างสวยงามมากจากการที่เราลดต้นเหตุที่ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็คือนี่ก็คือวิธีการธรรมชาติปัจจุบัน เอส แอล อี เป็นวิธีการเป็นโรคที่รักษายากขึ้นยากขึ้นทุกที
อืม
ในที่สุดนะ การรักษา เอส แอล อี มันจะ เสียชีวิตด้วยโรคไตปัญหาของไตนะครับงานวิจัยของเราควบคุมอาการ
อืม
เอส แอล อี ได้
ค่ะอาจารย์ แล้วก็ในเรื่องของโรคเบาหวานค่ะ จะเห็นได้ว่า เป็นโรคที่เวลาเป็นแผลเนี่ยจะหายช้ามากเลยค่ะหรือในบางเคสเนี่ยถึงขนาดที่ว่าแผลเน่าแผลติดเชื้อต้องตัดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกรณีนั้นนี่คือ
อือฮึ ต้องตัด อืม อืมก็เพราะว่ารักษา รักษาแผลไม่หายแล้วมันก็ลามไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่แผลไม่หายก็เพราะติดเชื้อ แล้วเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อที่ดื้อยา นะฮะแล้วเชื้อดื้อยามันไม่เพียงแต่ว่ามันจัดการด้วยยาปฏิชีวะราคาแพงๆก็ยังไม่ได้ แถม มันยังเป็น เชื้อเป็นเป็นเชื้อที่อยู่ในเลือดของคนที่มีน้ำมีเลือดหวาน
อืม
เชื้อมันชอบของหวาน เพราะฉะนั้นมันจะเจริญเติบโตเร็วมากนะ
อืม ค่ะ
วิธีการที่เราจะจัดการกับอาการเหล่านี้เราสามารถทำได้ โดยการหนึ่งลดน้ำตาลในเลือดนะครับสองแล้วก็ ใช้ไปฆ่าเชื้อด้วยด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันของเรา
ค่ะ
เรามีวิธีการขั้นตอนที่เราจะสามารถทำตรงนั้นได้แล้วโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ
ค่ะ
อธิบายตรงนี้มันอาจค่อนจะค่อนจะสลับซับซ้อน
อืม
แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานไม่เยอะนะแล้วก็กลัวว่ามันจะลามปามไปเรื่อยๆเราก็มีสูตรที่เราทำขึ้นมาพิเศษทำเป็นครีมสำหรับทาภายนอกได้นะครับ
อืมอ๋อค่ะ
ครับ ก็ป้องกันไม่ให้มีการตัด อวัยวะตัดนิ้วตัดแขนตัดขาได้ครับ
อืม ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจารย์
ครับ
น่ากลัวมากๆเลยก็
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นเราถือว่าเราโชคดี ที่เราค้นพบนวัตกรรม
อืม
ความมหัศจรรย์ของสารที่อยู่ในมังคุด
ค่ะ
จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในมังคุดที่เราพูดกันมาตั้งแต่เทปแรกจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยความมหัศจรรย์ทั้งหลายเกิดขึ้นจากมังคุดลูกเดียว
อืม
นะ
โห วันนี้เราได้รับความรู้มากมายเลยนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่แพ้ภูมิตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
หลายๆท่านก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันว่า อ๋อ โรคเบาหวานนี่คือเกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองด้วยหรอนะคะ หรือว่าโรคอื่นๆอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ได้ที่หมายเลขสายด่วนนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรืออยากจะเข้าไปฟังรายละเอียดมากขึ้นกว่านี้ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิมร้อย ดอท คอม นะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาพบอาจารย์พิเชษฐ์เลย
ครับ
หรือคุณหมอ มี มีคุณหมอที่ให้คำปรึกษาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเราทำงานร่วมกันอยู่ครับ
อ๋อค่ะ ที่ เอ่อ บริษัทที่สำนักงานใหญ่ของ แอปโก้ นะคะ ที่สำนักงานอาคาร เอ เอ Capital Center นะคะ ชั้น สามสิบ นะคะ เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเย็นในวันจันทร์กับวันพุธนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อาจารย์จะอยู่ประจำที่ห้างสรรพสินค้า
ครับ
เอสพลานาด ชั้นสาม
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ บิม Health Care Center ด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเช่นกันนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาอีกทีก็ได้ที่ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาบอกข้อมูลความรู้ใหม่ๆให้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์พุธพฤหัสทางช่อง ห้า แห่งนี้ค่ะ วันนี้ปาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ